มหาวิทยาลัยสยามจัดงานบริจาคโลหิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งการบริจาคเลือดนั้นถือเป็นการทำบุญและยังเป็นการรักษาสุขภาพของผู้บริจาคอีกด้วย ก่อนที่เราจะไปดูว่าเพื่อนๆจะมาบริจาคเลือดกันมากน้อยแค่ไหน ไปถามที่มาของงานในครั้งนี้กันก่อนค่ะ
จริงๆแล้วการบริจาคเลือดเนี่ย เป็นสิ่งที่เราให้ได้ทันทีเลยนะครับเพราะเรามีเลือดอยู่ในร่างกายแล้วเราไม่ต้องไปแสวงหาเงินทองมาบริจาคซึ่งมีประโยชน์ในการช่วยชีวิตผู้ป่วยแล้วก็หลายๆหลายๆส่วนในในผู้ป่วยนะครับ การที่กิจทำกิจการครั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้นักศึกษาเนี่ยเป็นผู้ที่มีการนอกจากเรียนรู้ทางวิชาการแล้วเราก็อยากจะให้มีจิตสำนึกในด้านของจรรยธรรมและจริยธรรมในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับซึ่งเป็นการปลูกฝังในในกิจกรรมนี้ครับก็เป็นการช่วยในการคิดดีทำดีแล้วก็ในการบริจาคเนี่ยก็ชักชวนให้ผู้อื่นมาบริจาคด้วยก็ทำดีพูดดีแล้วก็ได้กุศลนะครับแล้วก็ได้ได้เช็คร่างกายเราด้วยว่าเรามีจุดบกพร่องตรงไหนจะได้พัฒนาตัวเองได้ด้วยจริงๆแล้วไม่ไม่น่ากลัวอย่างที่คนเขาเข้าใจนะว่าเป็นไงการบริจาคเลือดเนี่ยร่างกายเราจะสร้างเลือดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ถูกทำลายไปเองถ้าไม่ได้ใช้เพราะนั้นการที่เม็ดเลือดเนี่ยเราจะสร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวัน นะครับก็หลังจากบริจาคเลือดไปร่างกายจะสร้างขึ้นมาอีกอาจจะแข็งแรงดีกว่าเดิมอีกนะครับซึ่งคิดว่าน้องๆที่เป็นนักศึกษาทุกคนน่ะเริ่มบริจาคได้เรามีเกณฑ์ในการบริจาคอยู่แล้วนะครับเพราะว่านักศึกษานักศึกษาทุกคนสามารถบริจาคได้อยู่แล้ว เราไม่ต้องกลัวฮะแป๊บเดียวก็หายนะครับ
สำหรับการบริจาคเลือดนั้นไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ เพราะการที่เราบริจาคเลือดก็ถือเป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง นอกจากนี้ยังเป็นการดูแลสุขภาพและการถ่ายเทเลือดภายในร่างกายอีกด้วย เราไปถามเพื่อนๆที่มาบริจาคเลือดในครั้งนี้กันค่ะ ว่าแต่ละคนรู้สึกยังไงกันบ้าง
จากคณะอะไรเอ่ย
คณะเภสัชครับ
อ่ามามาบริจาคกี่ครั้งแล้วคะ
ครั้งที่สามแล้วครับนี่
ให้เล่าถึงความรู้สึกครั้งแรกที่ตัดสินใจมาบริจาคเลือดเพราะอะไร
ก็ ตอนแรกก็อยากบริจาคอยากทำบุญนะครับ
อืม
ก็เลยมาบริจาคชวนเพื่อนมา ก็รู้สึกดีครับ
อืม
เจ็บครั้งแรกนิดนึงตอนแทงเข็มเข้ามา
อ่าฮะ
ได้ทำบุญนะครับ ประโยชน์แล้วก็ เหมือนเราได้เอาเลือดเราไปให้ใช้กับคนอื่นที่เขา ทดแทนคนอื่นได้ครับ
อืม
ก็เคยบริจาคทีแล้วอะค่ะก็ ค่ะก็เคยบริจาคอยู่แล้ว
อืมแล้วคิดว่าการบริจาคเลือดให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้างแล้วก็คนอื่นยังไงบ้าง
ก็เราก็รู้สึกดีค่ะแล้วก็ เหมือนได้ ได้ทำประโยชน์ให้คนอื่นด้วย
อืม ครั้งแรกที่บริจาคเลือดรู้สึกไงบ้าง
อ่าครั้งแรกก็รู้สึกกลัวครับเพราะเข็มใหญ่ผิดปกติ
อืม อืมแล้วพอมาบริจาคหลายๆครั้งเรารู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีครับที่ช่วยเหลือคนอื่น
อืม อืม
สำหรับตัวเรานะครับ ก็อย่างน้อยก็เป็นการเปลี่ยนเลือดนะครับขับถ่ายเลือดของเรานะครับ
อืม อืม
ส่วนคนอื่นก็เขาก็ผู้ที่ขาดแคลนเลือดก็จะรับเลือด
อืมจากคณะอะไรคะ
คณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ
ค่ะมาบริจาคกี่ครั้งแล้วเอ่ย
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามค่ะ
อืมครั้งแรกให้เราพูดถึงครั้งแรกที่ตัดสินใจมาบริจาครู้สึกไงบ้าง
ครั้งแรกก็กลัวกลัวค่ะ กลัวเจ็บ แต่พอครั้งที่สองครั้งที่สามก็เริ่มชินค่ะ ก็ไม่กลัวแล้วค่ะ
อืม อืม
สำหรับเหมือนกับว่า เอาเลือดเอาเลือดหมุนเวียนเลือดร่างกายเราบ้างอะค่ะ
อืม
ก็เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ต้องการเลือดค่ะ
และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆของเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยสยามและยังเป็นการทำกิจกรรมดีๆที่ถือว่าได้บุญด้วยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยมาบริจาคเลือดแนะนำว่าให้มาบริจาคกันเถอะค่ะเพราะการบริจาคเลือดไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนอกจากการบริจาคเลือดจะได้บุญแล้วก็ยังเป็นการดูแลสุขภาพไปในตัวอีกด้วยค่ะ